ดีเดย์วันแรก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ รวมสาม
ครับ
เดือนด้วยกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปคุยภาพรวมกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะคะ ไปคุยกับทางนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยคุณเฉลิมชั่งทองมะดันตอนนี้อยู่ในสายแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณเฉลิมครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านแล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับผมคุณสวัสดิ์ครับผม
คุณเฉลิม ค่ะ คุณเฉลิมคะ วันนี้เนี่ยใช้สิทธิ์วันแรกสำหรับสิทธิ์วินเซฟนะคะ ช่วยค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ผ่านแอปเป๋าตัง มีเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม เท่าที่ที่วินผมเนี่ยก็มีอยู่สามร้อยหกสิบสี่คันแล้วนะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่ขับวินเองเนี่ยเท่าที่เราคุยกันนี่ก็ประมาณว่าหลายคนก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับก็มีหลายคนก็ยังได้อยู่นะฮะก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะเพราะว่าวันละร้อยห้าสิบห้าวันเนี่ยก็ตกวันละแปดบาทนะต่อเดือนนะครับก็จะประมาณนั้นเองมันก็ไม่ได้เยอะอะไรก็เลยหลายคนก็เฉยๆฮะได้ก็ดีไม่
อืม
อืม
ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
<laughs> ค่ะ อย่างอย่างที่บอกไปเนี่ย
นะฮะ
ตอนนี้เนี่ย อย่างกลุ่มที่ไม่ได้สิทธิ์เนี่ย เขา เขาพลาดสิทธิ์ตรงไหนยังไงเหรอคะ
ยกตัวอย่างวันนี้ผมก็ลองไปใช้สิทธิ์นะครับตัวผมเองเนี่ยก็ปรากฏว่าระบบมันแจ้งกลับมาว่าตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่เจอ
อา
นะครับแล้วก็ให้ผมติดต่อไปที่น่าจะเป็น
กระทรวงพลังงาน
กระทรวงพลังงานมั้งครับ
อ่า
นะครับผมก็เลยอ้าวเราอยู่กับกระบวนการของกรมการขนส่งทางบกนี่จะให้เราไปที่กระทรวงพลังงานแล้วมันจะมีข้อมูลเราไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อาครับ
นะฮะเราเลยก็ไม่ไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วจะยังไงและอีกหลายคนนะฮะอีกหลายคนที่เป็นเพื่อนผู้สูงอายุนะฮะที่ผู้สูงอายุเนี่ยผมก็ถามว่าเอาไปลองใช้สิทธิ์หรือยังเขาก็บอกโอ้ยไม่มีสิทธิ์อะไรกับเขาหรอกนายก
อืม อืม
คนละครึ่งก็ไม่เคยได้สวัสดิการก็ไม่เคยได้ทำไมล่ะไม่มีโทรศัพท์มีก็โทรศัพท์แบบโทรอย่างเดียวมันเล่นแอปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีเยอะครับเพราะผู้สูงอายุก็เยอะครับผม
อ๋อ อืมๆ ครับ ครับเอ๊ะ
อ๋อ
คุณเฉลิม
ครับผม
คือการที่จะได้รับสิทธิ์
ครับ
เอ่อ ดังกล่าวนี้นะครับ วินเซฟ เนี่ย
ครับ
คนที่จะขี่มอไซค์จะต้องขึ้นทะเบียนอะไร แล้วก็ให้มันปรากฏในระบบก่อนหรือเปล่า?
อืม
อืมเท่าที่ผมฟังดูดิก็คือแอปเป๋าตังนะครับ
ครับ
ค่ะ
แอปเป๋าตังแอปคนละครึ่งอะไรพวกนี้นะครับคนคนที่อยู่ในระบบนี้เนี่ยก็จะมันก็จะลิงก์โดยอัตโนมัตินะส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ก็จะไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ
อืม
ส่วนตัวผมเองนี่ผมก็อยู่แอปกระเป๋าเป๋าตังเหมือนกันแต่ระบบก็ค้นหาผมไม่เจอเหมือนกัน
อืม อ่ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
นะครับ
เอ๊ะ เป็นเพราะ
ก็มีหลายคนที่ค้นไม่เจอเหมือนกันผมก็ไม่ทราบว่ามันเพราะอะไรครับผม
คนที่ค้นไม่เจอแปลว่าไม่มีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะหรือเปล่าจากกรมขนส่งทางบกอันนี้เกี่ยวไหมคะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะผมก็มีอยู่
อ๋อ
อืม
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมันระบบมันมีปัญหาอะไรหรือไม่หรือว่ายังไงนะครับ
ค่ะเนี่ยอย่างเก๋เก๋ลองคลิกเข้าไปในแอปเป่าตังนะคะเก๋ไม่ได้มีมีอะไรตรงนี้เลยนะคะแต่ว่าก็ลองคลิกเข้าไปเขาก็บอกว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์โครงการ วินเซฟ ได้เนื่องจากไม่พบรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าติดต่อกรมธุรกิจพลังงานแล้วเขาก็ให้เบอร์โทรติดต่อเอาไว้นั่นหมายความว่าคนที่จะเข้าโครงการ
นั่นแหละครับ
วินเซฟ ได้จะต้องลงทะเบียนก่อนด้วยใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับที่ผมไม่เข้าใจเพราะว่าคือทางหน่วยงานภาครัฐเองที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเราเองก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเรื่องพวกนี้ไงครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยกรมการขนส่งเนี่ยหรือว่าคณะอนุกรรมการประจำท้องที่เขตหรือว่าคณะกรรมการประจำกรุงเทพมหานครเนี่ย
อ๋อ ครับ
ควรจะให้รายละเอียดว่าโอเคโครงการรัฐบาลช่วยเราวินเซิร์ฟนะเราจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณนี้ฮะแต่ปรากฏว่าเราไม่มีเลยพอเราไม่มีปุ๊บเราก็รอแต่ว่ารัฐบาลประกาศวันที่แปดดีเดย์เราก็รอวันที่แปดพอวันที่แปดเข้าไปปุ๊บก็ปรากฏว่าหาสิทธิ์เรา
ครับ
อืม
ไม่เจออย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะยังไงก็เขาบอกว่าให้ติดต่อไปยังหน่วยงานนี้ พวกเราเองหลายคนก็วันละแปดบาทก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็หยวนหยวนกันไปอย่างเงี้ยเพราะรัฐบาลเองก็เป็นหนี้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
หลายคนก็จะพูดอย่างเงี้ยนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ พี่คุณเฉลิม
อืม
ครับ
เอ่อเห็นเขาบอกว่าผู้ขับขี่เนี่ย มันต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมขนส่งทางบกก่อน
ครับผม
แล้วแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ทุกคนเนี่ยได้มีไปขึ้นทะเบียนกับกรมขนส่งทางบกด้วยไหมฮะ
คือจริงๆวินเนี่ยเขาขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยทุกคนแหละครับที่ที่ขับวินที่เป็นป้ายเหลืองสาธารณะเนี่ยอย่างผมก็เป็นป้ายสาธารณะก็มีใบขับขี่สาธารณะเหมือน
ครับ
อืม
กันนะครับ
แต่ก็ค้นหาข้อมูลไม่เจอ
ถ้าไม่อย่างนั้นคือ ครับแต่แต่ปรากฏว่ามันหาข้อมูลไม่เจอซึ่งเราก็ไม่ทราบ
อืม
อ๋อ
สาเหตุอย่างเงี้ยฮะเขาก็ให้ติดต่อไปยังหน่วยงานที่ว่านั่นแหละครับผมเองก็เออวันละแปดบาทเองก็คงไม่ติดต่อหรอกอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋ออ๋อนี่นี่
ไม่ได้ก็
เออ
นี่คุณ
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี่คุณเฉลิมจะเป็นหนึ่งคนที่เหมือนจะทิ้งสิทธิ์นี้เลยนะถ้าพูดแบบเนี้ยจะไม่ใช้สิทธิ์นี้เหรอคะ
ก็ก็คงไม่ใช้ครับวันละแปดบาทเราเราก็ไม่อยากจะใช้หรอกเพราะมัน
อ่า
อยากอยากช่วยรัฐบาลให้ให้ประหยัดงบดีกว่าเอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่าครับผม
อืมเอ๊ะอย่างนี้ไรเดอร์เขาเขาได้ด้วยไหมไม่น่าจะได้ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่
อ่า
ไรเดอร์ไม่ได้ครับไรเดอร์ไม่ได้เพราะไรเดอร์เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกไรเดอร์เนี่ยจะเป็นคนของบริษัทครับ
อ๋อค่ะ
อ่ารายชื่อของเขาก็อยู่ที่บริษัทไม่ได้อยู่ที่กรมการขนส่งส่วนพวกผมเนี่ยคนที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนี่ก็จะขึ้นที่กรมการขนส่งทางบกทั้งหมดครับ
เอ๊ะ อืมแต่ถ้าบางส่วน
อืม
ครับผม
ที่เขาอยากจะใช้สิทธิ์จริงๆอย่างนี้จะมีจะมีข้อแนะนำเขายังไงไหมคะ
อืมตัวผมเองผมก็ยังไม่ได้รับการแนะนำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมก็เลยไม่รู้จะแนะนำใครยังไงก็
ครับอ่า
อย่างที่วินผมเมื่อเช้านี่ผมก็ถามว่าพี่ตกลงไปลองหรือยังไอ้พวกวัยรุ่นนี่ก็ ลองพี่ของผมได้สิทธิ์อยู่ผมก็เดี๋ยวผมไปสแกนส่วนคนที่สูงอายุหน่อยก็โอ๊ยไม่ได้หรอกนายกเพราะผมไม่มีโทรศัพท์
อา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ
ส่วนตัวผมเองก็หาสิทธิ์ไม่เจอเหมือนกันอย่างเงี้ยก็น่าจะผมว่าน่าจะ
อืม
อืม
ได้ประมาณห้าสิบห้าสิบนะครับ
อืมวันแรก
ครับ
คนได้กับคนไม่ได้ครับผม
อาจจะ วันแรกอาจจะขลุกขลักหน่อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามข่าวพรุ่งนี้นะครับว่า
ครับผมครับผม
อืม
ปัญหานี้เนี่ยน่าจะมีหน่วยงานที่ก็จะออกมาชี้แจงประชาสัมพันธ์ว่า
ครับครับ
มันต้องทำยังไงที่จะให้ได้รับเงินสิทธิ์ดังกล่าวอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างงี้อ่าเชิญค่ะคุณเฉลิม
ก็ อืมอยากอยากจะฝากอันนึงนะคือคืออย่างนี้ครับผมอยากจะให้รัฐบาลเนี่ย ผลักดันโครงการหันมาใช้พลังงานทดแทนหรือ อี วี หรือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยครับมันจะดีกว่าที่เราจะมาช่วยทีละเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ยถ้าหากเรามีนโยบายมีโครงการที่อยากจะให้พี่วินเนี่ยหันมาใช้รถ
อืม
อี วี รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ซึ่งไม่ต้องเติมน้ำมันเลยเนี่ยและลดมลพิษนะฮะลดมลพิษทางเสียงลดโลกร้อนลดอะไรพวกนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นโครงการที่ดีโครงการระยะยาวที่เราจะต้องมาช่วยกันผลักดันสนับสนุนมากกว่าที่จะมาช่วยทีละแปดบาทอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
คุณเฉลิม
ครับผม
คุณเฉลิมมองทุกทุกวันนี้เนี่ยน้ำมันน้ำมันมอไซค์เดี๋ยวถามก่อนมอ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 เตอร์ไซค์เนี่ยเขาใช้น้ำมันเป็นชนิดไหนยังไงคะทุกวันนี้ที่เติมอยู่
ครับ น้ำมันเบนซินฮะเบนซินส่วนมากวินเนี่ยเขาก็จะใช้เบนซินที่มันเก้าห้านะครับ ที่มัน
อ๋อ
อ๋อ
ราคาสูงที่สุดนั่นแหละครับ
ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็แสดงแสดงว่าตอนนี้เราได้รับผลกระทบจากเดิม
อ่า เพราะ ใช่ครับคือคือเดิมทีแต่ก่อนเนี่ยเราเคยเติมร้อยหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะเต็มถังแต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเติมอยู่ประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบแล้วแต่รถใหญ่รถเล็กนะครับมันก็จะมี
อืม
อืม
ประมาณนี้นะครับ
อืมแล้ววิ่งวินวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ได้วันละเท่าไหร่คะ
ครับผม วินมอเตอร์ไซค์นี่ถ้าสมมุติว่าเราเติมน้ำมันร้อยหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้เงินอยู่ประมาณห้าร้อยบาทสี่ห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ตอนตอนนั้นนะฮะตอนที่น้ำมันยังไม่ขึ้นแต่พอช่วงหลังๆมาเนี่ยเราเติมน้ำมันร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเราก็วิ่งอยู่ได้ประมาณห้าถึงหกร้อยบาทประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วก็ต้องหัก
คือ
อืม
ค่าน้ำมันออกไปอีก
คือน้ำมันหมด เยอะเนี่ยมันก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นน้ำมันหมดน้อยเนี่ยมันก็จะมีรายได้ที่น้อยลง
ครับ
อย่างวินผมเนี่ยเติมน้ำมันวันละร้อยยี่สิบบาทในตัวเฉลี่ยแล้วทุกคนก็จะได้อยู่ประมาณวันหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยคนที่เก่งหน่อยก็ได้ห้าร้อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ครับผม
อย่างนี้
ของของพี่เฉลิมนี่วิ่งอยู่แถวไหนฮะวินไหนฮะ
ซอยซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับวินผมเนี่ยก็จะมีอยู่สามร้อยหกสิบสี่คัน
อ๋อ ครับครับ
นะ
อืมค่ะเอ๊ะ
นะในในในส่วนนี้แหละที่ผมถามเมื่อเช้านี้ก็ น่าจะห้าสิบห้าสิบนะครับคนที่เข้าไม่ถึงสิบกับคนที่ได้สิบครับผม
อืม
เฉพาะวินผมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยเอ่อเราเราเรามองว่า วินเซฟก็ไม่น่าจะตอบโจทย์หรือเปล่าคะหรือยังไง
จริงๆไม่ตอบโจทย์ครับผมถามหลายคนเขาก็ยิ้มแล้วเขาค่อยตอบอ่ะก็วันละแปดบาทอย่างนี้นะเขาบอกโอ้ย
อืม
อ๋อ
แต่มันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เออหลายคนก็บอกมันก็ยังดีกว่าไม่ได้พี่เออขอให้ช่วยเถอะเท่าไหร่ก็ได้แต่
เนาะ อืม
แต่หลายคนก็อุ๊แปดบาทไม่เอาก็ไม่เป็นคือคือเหมือนว่าคนได้ก็ไม่ดีใจคนไม่ได้ก็ไม่เสียใจอะครับ
อืม
อืม
ก็ประมาณนั้นนะครับ
เอ๊ะทำไมทำไมคิดว่าได้แปดบาทก็เขาบอกว่าช่วยเหลือค่าน้ำมันสูงสุดห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
มันได้แค่ห้าวันนะครับห้าสิบบาทเดือนหนึ่งเขาให้แค่ห้าวันครับ
อ๋ออันนี้คิดทั้งเดือนตกวันละแปดบาทอ่าอ่า
อืม
ใช่ครับใช่ครับวันหนึ่งเดือนหนึ่งนี่เขาให้เขาให้แค่ห้าวัน
อ่า ครับ
วันละห้าสิบบาท
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ต้องรออีกเดือนหน้าอีกห้าวันวันวันละห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
เออ
มันก็เลยเป็นอะไรที่มันมันถ้าให้วันละห้าสิบบาทยาวไปหนึ่งเดือนเลยมันก็โอเคอะครับ
น้อยน้อยน้อยอืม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 
เอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมีมีมีแนวคิดกันบ้างไหมคะว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นไม่ไม่ต้องมาช่วยตรงนี้ก็ได้แต่ว่าทำยังไงจะให้ราคาน้ำมันมันลดลงมากกว่านี้ไหมคะเพราะต้นทุนเราสูงขึ้นอันนี้เออคือก็ถามแบบเอาตามความรู้สึกตรง
อืม ครับ ครับจริงๆหลายคนเขาก็คุยกันนะครับว่าเอ๊ะทำไม ประเทศไทยนี่ผลิตน้ำมันได้ก็เยอะนะข่าวก็ว่ามีบ่อน้ำมันตั้ง สี่พัน กว่าบ่ออย่างเงี้ยโรงกลั่นน้ำมันก็อยู่ในประเทศไทยแต่เวลาขายนี่ทำไมถึงนำเข้าจากสิงคโปร์อย่างนี้เขาก็ยังงงๆกันอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถึงนำเข้าจากสิงคโปร์เพราะตัวเองก็ผลิตได้กลั่นได้น้ำมันก็มีบ่ออีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยงงว่าแล้วแล้วทำไมเขาส่งออกไปประเทศลาวประเทศพม่าเนี่ยราคาส่งเขาถูกกว่าขายในประเทศอย่างเงี้ย
อืม
ๆ
ครับ
เราก็เลยมองไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันมันยังไงกันนะครับ
อืม ค่ะเราเรามีแนวคิดไหมคะว่าต้นทุนเราเพิ่มแบบนี้เพราะว่าเห็นมีบางวินเขาก็เขาเขาขอขึ้นราคาค่าโดยสารแล้วนะมีการปิดป้ายอย่างวันนี้มีข่าวว่าวินมอเตอร์ไซค์แถวริมถนนวิภาวดีตรงข้ามวัดเสมียนก็ปิดป้ายขอขึ้นราคาเริ่มต้นที่สิบห้าบาทปรับขึ้นห้าบาทจากราคาเดิม
ครับ
ตรงนี้เราได้มีการพูดคุยหรือยังไงไหมคะ
จริงๆอย่างนี้ฮะจริงๆตามกฎหมายแล้วเนี่ยกฎหมายเขากำหนดว่าสองกิโลเมตรแรกไม่ให้เกินยี่สิบห้าบาทแต่เผอิญว่าที่ผ่านมาเนี่ย วินเนี่ยสองกิโลเมตรแรกเนี่ยเขาก็ยังวิ่งกันอยู่สิบห้าบาทยี่สิบบาทอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาไม่ได้ขึ้นเต็มตามอัตราที่ตามกฎหมายกำหนดแต่พอช่วงน้ำมันที่มันขึ้นราคาเนี่ยเขาก็เลยขอขึ้นจากเดิมที่เขาเคยวิ่งสิบบาทเขาขอขึ้นสิบห้าบาทได้ไหมอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็ติดป้ายไว้ที่วินใช่ไหมครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็ก็เห็นว่าเออก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าบางที่เนี่ยประชาชนเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธแต่การปฏิเสธของประชาชนเนี่ยเขาปฏิเสธแบบเขาไม่ใช้บริการนะฮะนั่นนั่นคือรายได้ของเราก็จะหายไปเพราะคนมันหายไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาจะไปเอาผิดทางกฎหมายได้ไหมมันไม่ได้ครับเพราะว่ามันยังไม่เกินยี่สิบห้าบาทตาม
อืม
อืม
ที่กฎหมายกำหนดแต่ในส่วนของผมเองเนี่ยที่วินผมเนี่ยผมก็จะบอกว่า น้ำมันขึ้นก็จริงแต่ค่าแรงมันไม่ได้ขึ้นนะถ้าเราไปขึ้นราคาเขาไหนเขาจะต้องหาเงินในในไอ้อัตรา
ครับ
รายวันที่มันต่ำและไหนจะค่าอยู่ค่ากินมันขึ้นเนี่ยเราก็อย่าไปซ้ำเติมเขาเราก็วิ่งอย่างนี้ได้เราก็วิ่งไปก่อนจนกว่าว่ามันจะมีการอะไรเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันอยู่ครับก็ไม่ได้ปรับ
อืม อืม
อืม
ขึ้นนะฮะที่วินผมเพราะเรามองว่าค่าครองชีพสูงก็จริงแต่ค่าแรงเขายังไม่ได้ปรับขึ้นครับผม
อืมแต่ละวิน
อืม
ครับผม
นี้เขาจะมีคล้ายๆเหมือนตัวแทนเวลาที่จะมีการตกลงพูดคุยอะไรกับทางการแล้วเนี่ยแต่ละวินเขาจะมีตัวแทนอยู่ไหมฮะ
จริงๆระบบของวินเนี่ยมันก็จะมีคณะกรรมการวินนะครับ
ครับ
ค่ะ
หมายถึงตัวแทนวินนี่แหละก็จะมีคณะกรรมการมีประธานมีอะไรอย่างเงี้ยสามคนเพื่อที่จะติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐ
อ๋อฮะฮะ ครับ
นะครับมันก็จะมีตัวแทนอยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้ทำงานเป็นระบบมากขึ้นเนาะ
นะฮะ ใช่ครับใช่ก็เหมือนเหมือนหมู่บ้านก็ต้องมีผู้ใหญ่บ้านวินก็ต้องมีประธานวินอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
มันก็จะมีอย่างนี้ทุกวินครับผม
แล้วคน แล้วแต่ละวินนี้เขากำหนดไหมครับว่าวินนี้ไม่ควรเกินมอไซค์ห้าสิบคนที่จะมาให้บริการ
ไม่ไม่ไม่คือคืออย่างนี้ฮะแต่แต่ละวินเนี่ยมันจะมีกำหนดของตัววินเองก็คือ ถ้าการให้บริการไม่เพียงพอเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้แต่ถ้าหาก
ครับ
อืม
ถ้าหากผู้โดยสารไม่เยอะเนี่ยมันก็ไปขอเพิ่มเติมมันก็ต้องมีเหตุและผลนะว่าคุณจะเพิ่มเพราะอะไร
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
อ่ามันก็จะเป็นการตกลงภายในระหว่างวินวินนั้นๆอย่างวินผมเนี่ยมีสามร้อยหกสิบสี่คันเนี่ยถ้าเกิดผู้โดยสารยืนเข้าแถวรอเนี่ยมันก็มีความจำเป็นต้องเพิ่มวินแต่ถ้าสามร้อยหกสิบสี่คนปรากฏว่าวินก็จอดกันเต็มแต่ผู้โดยสารไม่มีมาเนี่ย
ครับ อ่า
มันก็มีมีเหตุที่จะต้องไปเพิ่มวินอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อ่า ซึ่งซึ่งลดลดไม่ได้
อืม
ครับรถก็ได้ครับอย่างตอนนี้เนี่ยของผมสามร้อยหกสิบสี่วินคันเนี่ยก็วิ่งกันอยู่แค่สองร้อยกว่าคัน
ครับ
ไอ้ที่เหลือก็กลับบ้านกันไปพอมันวิ่งไม่ได้ตังค์เขาก็กลับบ้านฮะ
อ่า
อ๋อเอ๊ะ หายหาย
ไอ
หาย
อันนี้มันหายไปโดยธรรมชาตินะครับ
หายไปโดยธรรมชาติ แล้วที่ได้รับผลกระทบจากน้ำมันที่ ที่ ที่แพงล่ะคะ มีหายไปด้วยไหมคะ หายไปเยอะไหมคะ?
มีฮะมีฮะคือหลายคนก็ไปทำโครงการอะไรของเขาโคกหนองนาอะไรที่บ้านนะฮะก็
อืม
อ๋อ
รอว่าถ้าหากถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นไอ้โควิดมันซาลงก็ค่อยจะกลับมาอย่างนี้ก็เยอะครับอ่ะยังก็ยังวินผมยังหายไปตั้งร้อยกว่าคน
ครับ
นะครับขนาดขนาดหายไปร้อยกว่าคนเนี่ยยัง
อ้อ
ยังมีรายได้ที่ลดลงอยู่นะครับถ้าหากมาวิ่งวิ่งเต็มเนี่ยผมว่ารายได้ไม่ได้คนละวันละสองสามร้อยเนี่ยคงจะยากครับผม
อืม
อืมเพราะมันต้องหมุนเวียน
ครับ
หมุนเที่ยวสลับกันใช่ไหมคะ?
ครับผมครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
วินก็ออกตามคิวตามวินนั่นแหละครับ
อืม
ฮะ ก็เดี๋ยวเราคงจะต้องดูกันต่อไปเพราะว่ายังไงถ้าเกิดว่า เขาประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจในเรื่องของการลงทะเบียนอะไรเพื่อที่จะรับสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยมันก็ยังมีเวลาที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้
อืม
คือ
อยู่เนาะ
คือคืออย่างนี้ครับผมก็อยากจะฝากรัฐบาลนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย คนที่ขึ้นทะเบียนและมีโทรศัพท์มือถือตามที่รัฐบาลคิดเนี่ยมันมีไม่ทุกคน
ครับ
นะครับก็กลายเป็นว่าถ้าหากใครเข้าไม่ถึงระบบเนี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะได้เลยก็อยากจะให้รัฐบาลช่วยคิดให้มันครบ
อ่า
พบว่าคนที่สูงอายุและเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นไม่มีโทรศัพท์ที่จะต้องไปเข้าแอปเข้าอะไรกับเขาเนี่ย
ครับ อ่า
คนเหล่านี้จะเข้าถึงได้อย่างไรสิทธิสวัสดิการก็ไม่ได้สิทธิคนละครึ่งก็ไม่ได้สิทธิวินเซฟก็ไม่ได้คนเหล่านี้ก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครก็อยู่ตามยถากรรมก็ไม่มีปากไม่มีเสียงก็ไม่มีไม่มีใครเข้ามาช่วยครับก็อยากจะฝากรัฐบาลว่าถ้าจะดูจริงๆก็เรียกไปคุยประชุมหาวิธีที่จะให้ทุกคนเข้าถึงได้ไหมอะไรประมาณนั้นครับผม
อืม ครับ
อืม ได้ค่ะ
ครับ
คือจริงๆเรื่องของการลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งในประเทศไทยนะเพราะว่าคนที่เก่งออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่นะฮะ
<chuckles>
ในภาคเกษตรเองก็มีปัญหาตอนนั้นที่จะให้รับเงินช่วยเหลืออืม
ครับครับ คือ คืออีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะคนที่มาขับวินเนี่ยส่วนมากเป็นผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าคนที่เกษียณจากโรงงานมาคนที่ออกจากงานมาก็ส่วนมากก็จะมาอยู่ที่วินและคนที่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดทำไร่ทำนาก็พอเสร็จจากหน้านาก็จะมาขับวินมันก็จะเป็นมันเหมือนกับเป็นเป็นงานสำหรับคนที่ไม่มีความรู้สูงและก็
ค่ะ
อืม
ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถไปสมัครงานที่ไหนได้แล้วเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะมาใช้อาชีพสาธารณะให้บริการแบบนี้แหละนะครับ
ครับ
อืม
เขาก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าถึงอะไรที่มันเป็นสมัยใหม่ได้เหมือนเด็กๆรุ่นใหม่ครับผม
อืม ค่ะเอ๊ะคุณ
อืม
คุณ คุณเฉลิม อย่างเก๋จับประเด็นในวันนี้นะ
ครับผม
ที่วันนี้เนี่ยเริ่ม เริ่มที่จะใช้โครงการวินเซฟวันแรก นอกจากปัญหาเรื่องของหา หาข้อมูลของตัวเองไม่เจอในระบบแล้วเนี่ย แล้วการ
ครับ
การ การไปใช้ เอ่อ โครงการนี้เนี่ย สิทธิ์นี้เนี่ย วินเซฟ ตามปั๊มน้ำมันต่างๆ อะไรมีปัญหาไหมคะ วันนี้ วันนี้มีปัญหาอะไรบ้างอะ อย่างนี้ สำหรับระบบนี้
อืมเท่าเท่าที่ผมไปเนี่ยมันมันก็ไม่มีปัญหานะครับจะมีแต่คนที่หาสิทธิ์ตัวเองไม่เจอทางปั๊มก็
อืม อ่าหนึ่ง
เราก็ต้องควักเงินสดจ่ายเองก็ปกติเพราะเราจ่ายเงินสดอยู่ทุกวันอยู่แล้วถ้ามันหาสิทธิ์ไม่เจอเราก็ต้องจ่ายเองถ้ามันหาสิทธิ์เจอก็เขาก็ลดให้ห้าสิบบาทตามที่รัฐประกาศก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรที่มีปัญหาก็เพียงแต่ว่าคนที่เขาไม่ได้เขาก็ทับใจว่าเขารู้ว่าเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้กะไปที่จะต้องไปพยายามให้มันได้นะฮะส่วนคนที่ได้ก็ยิ้มยิ้มก็แค่นี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายก็ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นนะครับ
อืม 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 อ่าโอ
อืม
ครับผม
เค ภาพรวมวันแรกเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวคงจะต้องรอดูการประชาสัมพันธ์ แล้วก็การแก้ไขปัญหาอีกทีว่า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไร ทำไมหาสิทธิ์ตัวเองไม่เจอทั้งๆที่ก็ลงทะเบียนไปแล้ว แล้วก็มีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะอยู่ด้วยอะนะคะ
อ่ะ ครับก็อันหนึ่งอันหนึ่งก็อยากจะฝากอย่างเงี้ยอยากจะฝากผู้ที่ลงสมัครผู้ว่าเนี่ยกำลังจะเลือกตั้งเนี่ยถ้า
อ่าเดี๋ยว
อืม
หากท่านมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนให้กับพี่วินซึ่งแสนกว่าคันที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะหลายคนเนี่ยเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนว่ารถน้ำมันก็ราคาประมาณห้าหกหมื่นบาทแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้านี่แสนกว่าบาทนะครับซึ่งมันสูงกว่าราคาน้ำมันเท่าตัวถ้าหากภาครัฐเนี่ยสนับสนุนให้เขาเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้หรือไม่ก็คนที่ลงทะเบียนถูกต้องก็สามารถผ่อนรถผ่านธนาคารของรัฐได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีและทำให้เขาเนี่ยลดต้นทุนดอกเบี้ยนะครับรถ
ครับ อ๋อ
อืม
คันหนึ่งเขาผ่อนในดอกเบี้ยเท่าตัวเลยนะครับรถราคาห้าหมื่นผ่อนเสร็จตกแสนหนึ่งเลยนะครับสองปีเนี่ยแต่ถ้า
ครับ
อืม
อืม
รัฐให้พวกเราเข้าไปถึงแหล่งเงินทุนในระบบผมว่าเขาผ่อนผ่านธนาคารเนี่ยเขาก็คงจะรักษาเครดิตเขาและมันก็จะลดดอกเบี้ยให้เขาสามารถเขาเนี่ยไม่มีไอ้ต้นทุนในการที่มาประกอบอาชีพได้สูงขึ้นสามารถช่วยเหลือได้นะครับก็อยากจะฝากผู้ว่านะมีนโยบายดีๆอย่างนี้มาให้สำหรับคนขับวินด้วยนะครับเขาจะได้ปีหน้าไม่ต้องหาเสียงสมัยหน้าไม่ต้องหาเสียงนะครับ
อืม <chuckles> คุณเฉลิมก่อนหน้านี้ทำงานอะไรครับเนี่ย
ครับผม ผมขับวินมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วล่ะครับผม
อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่ารู้เรื่องราวของเกี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์อะไรค่อนข้างดี
ครับผม รู้ รู้ทุกอย่างครับรู้ตั้งแต่สมัยมาเฟียคุมจน
เออ
<chuckles>
มาถึงจัดระเบียบและก็จนมาถึง
เสื้อ
เออ
ปัจจุบันนี้
เนี่ยเพราะ
อืม
เราอยู่ในระบบตลอดครับผม
ฉะนั้น ถ้าจะทำให้วินมอเตอร์ไซค์มันได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับเนี่ยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะต้องตั้งคุณเฉลิมเป็นที่ปรึกษาเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์
อันนี้อันนี้ผมบอกเลยนะมันมีอยู่สมัยหนึ่งที่ที่พวกเราเนี่ยมีความสุขกันมากแล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะให้มีผู้บริหารแบบนั้น
ครับ
นะครับก็คือสมัย ปี หกสี่หกนะครับสี่หกสี่เจ็ดมาก็เป็นห้าเจ็ดอะไรพวกนี้ปีนั้นมันจะมีกฎหมายปราบปรามผู้มีอิทธิพลแล้วก็ทำให้เรานี่ไม่ต้องไปจ่ายเงินจ่ายส่วยให้กับ
อ่าครับครับครับ
ไอ้คนอันนั้นเรามีความสุขมากนะเพราะตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าน้ำมันมันจะแพงขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อืม อืมครับ
หลัง
อืม
ครับ
จากที่เราปราบมาเฟียได้แล้วเนี่ยสมัยนี้น่าจะมีวิธีการที่จะให้เขามาใช้พลังงานทดแทน
ครับ
นะฮะเราก็จะได้ลดต้นทุนในการที่มาใช้อาชีพนี้แล้วมันก็จะทำให้ ไม่ไปกดดันวินที่จะต้องไปปรับราคาค่าโดยสารเพราะน้ำมันแพงใช่ไหมครับเพราะเราใช้ไฟบ้านไฟแบตไฟชาร์จอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
อืม
เราไม่มีข้ออ้างอีกแล้วมันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มันก็จะค่อยๆหายไปเรื่องข้ออ้างขอปรับขึ้นราคาพวกนี้ครับ
ครับได้ครับวัน
อืม
ครับ
นี้ขอบคุณมากนะครับคุณเฉลิมครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับผมยินดี
ค่ะสวัสดี
อ่า
เลยครับ
ค่ะ
ครับครับ
นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยคุณเฉลิมช่างทองมะดัน
ค่ะ